One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับฟุตทุนไดพระรามเก้านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับชุดหน้าจอของรุ่น Elite นะครับที่ติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับแล้วก็มีจอเพดานนะครับผมขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็มีกล้องมองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับเซตนี้นะครับติดในรุ่น Elite เอ็ม ซี ยี่สิบ นะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ติดให้กับลูกค้าของผมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับวิธีการใช้หน้าจอขนาด เก้า นิ้วตัวนี้นะครับผมว่ามันมีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง แล้วก็มีลูกเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะได้เป็นความรู้ให้กับลูกค้าที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมซึ่งเป็นชุดจอพวกนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วมาเล่นแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับบนหน้าจอ การเชื่อมต่อ Bluetooth กด Bluetooth ยังไงนะครับ แล้วก็การดูกล้องบันทึกนะครับ ซึ่งมันอยู่ในแอปพลิเคชันเลย ซึ่งมันก็จะมีกล้องบันทึกหน้านะครับผม ซึ่งมันไม่สามารถดูที่ตัวกล้องได้ แต่ว่ามันสามารถโหลดเก็บใน memory ของเครื่องอาเครื่องเครื่องเล่นบนจอ เก้า นิ้วนี้ได้เลย นะครับ ก็นอกจากนั้นนะครับก็มี Google Map นะครับ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับบน YouTube นะครับ ก็ค่อนข้างนานแล้วครับที่เขาขอมานะครับ ให้ผมทำวิธีใช้ วิธีใช้ Google Map บนหน้าจอนี้นะครับผมซึ่ง ในคลิปนี้นะครับก็จะ มาอธิบายการใช้ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ได้ดูเลยทีเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือ หน้าจอของรุ่น Elite นะครับที่ได้เพิ่มออปชันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอของ Android นะครับผมขนาด เก้า นิ้วนะครับ อของใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะ มาสาธิตวิธีการเล่นหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอหน้าแรกของมันเลยนะครับ ก็จะบอกบอกถึงวันที่นะครับ เวลาแล้วก็วันที่นะครับ ได้ถูกตั้งค่าไว้ที่เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มปิดหน้าจอนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะถ้ากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับพอแบบมันก็จะหน้าจอมืดนะครับทำให้แสงแบบว่าไม่สะท้อนเข้ากับหน้าเรานะครับ เราก็จะ แบบลดแสงที่แบบสะท้อนเข้าหน้าเรานะครับ ลดการแสบตาได้นะครับผมถ้าต้องการใช้งานทีก็จิ้มบนหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลับคืนมานั่นเอง นะครับ ตัวที่สองลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi นะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันอีกมากมายนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าไปนี้นะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่อยู่ในนี้นะครับ โหลดมาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับ ก็จะมี Chrome นะครับ อันนี้ Eazy Connection ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นตัวนี้ เป็นการเล่นสะท้อนหน้าจอนั่นเองนะครับ อ่า และนี่ก็คือกล้องนะครับ กล้องบันทึกหน้านะครับผม ซึ่งมันก็จะรวบรวมวิดีโอเป็นไฟล์บันทึกนะครับ รวบรวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้เลย นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนตัวนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือ Google Map นะครับผม ก็จะมาสอนตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้แอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับผม และก็หลังจากที่ผมสอนวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เราก็เข้ามาเล่น YouTube ตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่เล่น พวก พวกนี้เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็จะง่ายสำหรับลูกค้า นะครับผม แต่ก็จะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขา ไม่ค่อยถนัดในเรื่องการเล่นแอปพลิเคชันพวกนี้เท่าไหร่ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าผมอยู่กับ อของพวกนี้นะครับ อยู่กับฮุนไดซึ่งผมก็ต้องหาคำตอบไว้ให้กับลูกค้านะครับผม ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อหรือการเล่นแบบพื้นฐานพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็หลักๆเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งอันดับแรกนะครับ มันก็จะมีวิทยุให้อยู่แล้วครับ พื้นฐานมานะครับ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่า
โอ้โห เปิดมาก็เสียงดังเลย ขออภัยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมกะเฮิรตซ์ที่เราสามารถ อ่า ล็อกได้ด้วยนะครับ ก็กดคลื่นนะครับ สมมติว่ากดครั้งหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะรี ไปไหม อ่า มันก็จะรีให้ ปึ้ง อ่า คลื่นแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยครับ แล้วเราต้องการใช้เป็นคลื่นแปดสิบเก้า เราต้องการล็อกนี้ไว้ เราก็แค่มากดตรงนี้ นะครับ มันก็จะล็อกคลื่นแปดสิบเก้า ไว้ให้เรา ซึ่งก็มี หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด หก ช่องนะครับ ก็ล็อกคลื่นได้ถึง หก หก คลื่นเลย หก สัญญาณ หก ช่องเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธี อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในเครื่องมั้งครับ อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ <laughs> มีหย่อนมาเลย เปิดกดปั๊บก็จะมีเพลงขึ้นมาเลย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น เพลงที่อยู่ในเครื่อง หรือเราสามารถโหลดเก็บเพลงไว้ในเครื่องนี้แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ แต่จริงๆก็มีแบบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ไฟล์ ยู เอส บี หรือจะใช้ฟังจากจุกจากอะไรก็ได้ครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายดี นะครับ ต่อไปเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่ Wi-Fi เลยแล้วกันนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมก็แค่แค่กดเข้าไปที่ปุ่ม Wi-Fi เท่านั้นเองครับ หนึ่งครั้งนะฮะ หน้าจอก็จะปรากฏขึ้นมาว่า Wi-Fi นะครับ ต้องการใช้ Wi-Fi ไว้เปิด Wi-Fi ตรงนี้ไหม ซึ่งผมก็กดเปิดไว้แล้วนะครับผม แล้วมันก็นี่ครับ เป็นชื่อ ชื่อสัญญาณนะครับ อ่า เราต้องการให้เปิดอ่าแต่วันนี้นะครับผมจะมาปล่อยสัญญาณ Hotspot ซึ่งการใช้รถยนต์นะครับ มันก็จะเป็นขับเคลื่อน การขับเคลื่อนออกไปนอกพื้นที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเรา ต้องเปิดสัญญาณ Hotspot อยู่แล้วนะครับ ก็ไปที่มือถือของเรานะครับเราก็กดที่ Hotspot นะครับผม กดไปเลยไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ กดไป Hotspot นะครับ มันก็จะค้นหาสัญญาณอ่า ค้นหาสัญญาณของเรา ผมชื่อ Casey Man นะครับ ซึ่งเคยมีการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ แล้ว ก่อนหน้านี้มีการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ แล้วพอผมเปิด Hotspot ปั๊บ แล้วกด Wi-Fi ที่หน้าจอ เก้า นิ้วตัวนี้ปั๊บ มันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วนี่ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเข้ามาเล่น อ่า เชื่อมต่อ Wi-Fi เราสามารถเราเล่น YouTube ได้เลยนะครับ ผมกดเข้า YouTube ครับ อ่า อันนี้ YouTube นี่เราก็ต้องมาจิ้มที่หน้าจอใช่ไหมฮะ อ่า ก็คือ YouTube เนี่ย เข้ามาเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เหมือนแบบ เครื่องเล่น เก้า นิ้วตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหมือน iPad เครื่องนึงเลยนะครับ ที่ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะฮะ รวมถึงจอเพดานด้วยนะครับ ก็จะเป็นจอด้านนี้ นะ ก็จะเป็นจอแสดงผลนะครับ ให้กับด้านหลัง ซึ่งถ้าเรากด หน้าจอขยายให้มันใหญ่ ตรงนี้เป็นหน้าจอที่ขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นจอใหญ่ตามนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ อืม ผมเอาเลยนะฮะ เป็นเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ ผมก็จะหาสัญญาณบลูทูธครับ นี่คือสัญญาณบลูทูธนะฮะ กดบลูทูธหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เขาบอกว่าบลูทูธตัดการเชื่อมต่อ ก็คือก่อนหน้านี้ผม มีการเชื่อมต่อแล้วก็ปิดบลูทูธที่หน้าจอโทรศัพท์ไปนะครับ ผมก็เพียงแค่กดบลูทูธครับ เข้าบลูทูธที่มือถือนะฮะ แล้วมันก็ค้นหาสัญญาณของมันนะครับ ซึ่งบลูทูธของมันจะชื่อ บี ซี แปด เนี่ยแหละครับ นะเดี๋ยวผมลองกดหนึ่งทีนะ หน้าจอจะมีการเปลี่ยนไปหรือไม่นะ อ่า พอผมกดบลูทูธตรงนี้นะครับ ชื่อมันจะชื่อ บี ซี แปด นะครับ ผมมีการเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วผมก็จะไปเล่นเพลงจาก อ่า เล่นเพลงจากแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ อ่า แอปนี้ครับ Spotify นะครับ เข้ามาที่แอปจิ้มตึ้ง แล้วผมก็เล่นเพลงอยู่นะครับ เป็นชื่อเพลงว่าครั้งสุดท้ายนะฮะ อ่า ผมจิ้มไปเลยนะครับ เพลงก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งเสียงเบาอยู่นะครับ ผมก็จะมาควบคุมที่มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้นะฮะ เดี๋ยวจิ้มเพิ่มเสียงจากตำแหน่งนี้ได้นะฮะ ครับเมื่อกี้ก็เป็น Wi-Fi ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ Bluetooth ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นสมุดโทรศัพท์เลยนะครับ ชื่ออุปกรณ์ตรงนี้เลยสามารถพิมพ์เบอร์โทรหาโทรออกได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีไมค์ครับ รุ่น Elite นี้ก็จะมีไมค์บนศีรษะไมค์เรียบร้อยนะฮะ การเชื่อมต่อไมค์นะครับ หรืออ่ากดรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับรุ่น Elite นะ ตรงนี้อ่ะต่อไป นะครับเป็นแอปที่ เอ่อ ระบบนำทางนะครับ ระบบนำทางนะครับ ผมจะเล่น Map นะครับ เป็น Google Map เนาะ เข้า Map อืม นะ ไปไหนดีอะ ไปใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะครับ แยกผังเมืองนะครับ สมมติผมจะไปกรมโยธานะ กรมโยธา ไป จิ้มแล้วอ่ะ เขาให้ผมลงชื่อใช้นะครับ อ่า ให้เขาให้ผมลงชื่อใช้ แต่ผมยังไม่ลงนะครับ อ่าดูเส้นทางไปกรมโยธา แยกผังเมืองนะครับ กดดูเส้นทาง อันนี้ยังไม่มีคำว่ากดไปนะครับ อ่า แล้วจะมีคำว่าเริ่มตรงนี้ฮะ เอาผมกดเริ่มเลยนะ ตึง อันนี้เชื่อมต่อทั้งบลูทูธทั้ง Wi-Fi ไว้อยู่นะครับ นี่ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนพระรามเก้าแล้วกลับรถ
มาแล้ว อ่ะ แล้วอยากฟังเพลงไปด้วยใช่ไหมฮะ อืม จะฟังเพลงจากจากตรงไหนเนี่ย มันจะย่อมาตรงนี้เลย จริงๆจะฟังเพลงจากนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปิดเพลงจาก ที่มีใน ยู เอส บี หรือจะเป็น YouTube หรือจะเป็นจุกจะเป็นอะไรจากนี้ก็ได้ นะ ได้ยินเสียงเพลงนะ เปิดเพลงจาก YouTube นะครับ
สามร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปรัชดาภิเษก
อ่า เนี่ยครับ ผมก็เปิดเพลงฟังนะครับแล้วก็
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังพระรามเก้า
Google Map ก็ทำงานไป
ซอยสี่สิบสอง
อ่า
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามทางพิเศษ
เป็นเหมือนอ่า อะไร Android Auto เลยนะครับ
ศรีรัช
ระบบ Android Android Auto หรือ Apple CarPlay ครับ ที่เขาเรียกเรียกกันหลาย ๆ อย่างของผมเป็น Android นะฮะ ต่อไปนะครับ อีกแอปสุดท้ายนะครับ แอปสุดท้ายหรือเปล่าที่ผมจะสอนสุดท้ายนะครับ อันนี้วิธีการใช้ Google Map นะครับ ที่ลูกค้าเรียกขอมาก็นานแล้วครับ เป็นเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ทำนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ว่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำให้แล้วนะครับ ผม ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับกับ การขอคอมเมนต์ให้ผมทำวิดีโอนะครับ ผมรู้สึก ดีใจนะครับที่มี ที่มีคนสนใจวิดีโอที่ผมทำและคอมเมนต์ขอให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนพระรามเก้าแล้วกลับรถ
อ่ะ เนี่ย อ่ะ Google Map ทำงานนะครับ นี่ขนาดปิดไว้หมดแล้วนะ ถ้าต้องการเปิดดูอีกทีก็เข้ามาที่นี่ฮะ Google Map เราก็จิ้ม ทีนึงมันก็จะขึ้นมาเต็มๆเลยอ่าเห็นไหมครับ เพลงยังเล่นอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นอีกอันนึงนะครับ ที่ไม่ต้องมากดควบคุมบนหน้าจอ เก้า นิ้วตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะควบคุมบนหน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ นั่นคือแอปพลิเคชันนี้ครับ เป็นการเล่นสะท้อนหน้าจอครับอ่าหรือ Smart View ที่เขาเรียกเรียกกัน แต่ในหน้าจอของตัวนี้นะครับเขาจะเรียกแอปนี้ว่า Eazy Connection นั่นเองนะครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการเล่น Eazy Connection นะครับผมนะครับ ก็เป็นการสะท้อนหน้าจอเห็นไหมครับ ผมเลื่อนโทรศัพท์ไปยังไงครับ มันก็จะเป็นตามไปเลย นะฮะ เนี่ย มันหมายความว่าเราสามารถเล่นแอปพลิเคชันบนหน้าจอตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็คือไม่ต้องมาจิ้มที่หน้าจอ เก้า นิ้วแล้ว แต่ควบคุมที่โทรศัพท์ คือจะนั่งอยู่หลังรถก็ควบคุมได้ว่างั้น มันก็จะดูสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็ดูกันได้ทั้งคันเลยจะควบคุมอยู่ท้ายรถหลังรถรุ่นเลยก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ หลังจากเสียบสาย ยู เอส บี ไปเรียบร้อยนะครับผม เนี่ย นี่ จะเป็นการชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เล่นหน้าจอตรงนี้ไปด้วยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวลองพอผมเพิ่มเสียงนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยครับ นะครับ ก็จบแล้วครับการ เล่นแบบ Eazy Connection หรือการสะท้อนหน้าจอนะครับผม ต่อไปนะครับเราถ้าเราอยากจะแบบยกเลิกอ่าไม่เล่นแล้วนะฮะ อยากจะออกอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกดออกนะครับ กดไปที่ปุ่ม Home นี้ก็ได้เลยนะฮะปุ่ม Home นะครับมันจะมีปุ่ม Home อยู่นี่นะ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเด้งออกเลย แค่นี้ครับ จบแล้ว นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นแบบ สอนวิธี ดูกล้องบันทึกหน้านะครับ ซึ่งกล้องบันทึกหน้าที่ติดตั้งมานะครับ มันสามารถเก็บรายละเอียด ไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีให้ดูนะครับ มันเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวกล้องอย่างเดียวนะครับ แปะตรงกระจกเลยนะครับ อ่า นะฮะ มันสามารถดูไฟล์จากตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะดึงข้อมูลเข้ามาในหน้าจอนี้เลยนะครับ อ่ะเลือกเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเข้าไปที่แอปนี้ครับ High Definition นะครับ อ่ะ กดติ้งเข้าไป นะ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นกล้องนะครับ รูปหน้ารถนี่ฮะ อ่า หน้ารถตรงนี้นะครับ นี่คือ นี่คือด้านหน้าของรถนะครับ นี่ครับ บนหน้าจอ ที่ขึ้นมานะครับ แต่ผมใช้มือจับอยู่นะครับผม ซึ่งเพิ่งจะติดฟิล์มไปใหม่ๆนะครับ ก็ยังจะไม่แปะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับผม ดึงออกก็แปะกระจกได้เลยนะครับ แต่รอให้ฟิล์มแห้งก่อนนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอัดวิดีโอไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วถ้าต้องการที่จะไปดู ข้อมูลก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้อัดเป็นแบบไฟล์วิดีโอไว้อยู่นะครับ บันทึกเสียงด้วยนะครับ เข้าไปตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าแล้วดูวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม อ่า ขอโทษครับ อ่ากดอีกทีนึงนะครับ นี้จะเพิ่มแสงนะครับ ตัวนี้ก็มา setup นะครับ มันเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ รวมถึงไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์วิดีโอนี้บันทึกแบบ Full เอช ดี เลยนะครับผม ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลเลยนะครับ รายละเอียดของมัน นะครับ ก็จะบันทึกวนไปทุกๆ สาม นาทีนะครับ บันทึกเสียงด้วย อันนี้ก็กด format นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์อัลบั้ม ของวิดีโอที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ ที่มันบันทึกไว้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบวิธีการ present นะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วบนรุ่น Elite เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครมีอะไรที่จะสอบถามผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ฮุนไดแล้วติดหน้าจอแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ